กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุขโชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเคล็ดลับของแม่ครัวท่านหนึ่ง ที่ต้องอยู่กับอาหารอร่อยๆทั้งวัน แต่กลับลดน้ำหนักลงไปได้ถึง สิบ กิโลกรัมเลยนะครับ เรื่องราวของเธอนี่แหละครับ ที่เต็มไปด้วยไอเดียดีๆ แล้วก็เมนูเด็ดๆ ที่อาจจะเปลี่ยนความคิดเรื่องการไดเอทของใครหลาย ๆ คนไปเลยก็ได้ เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนที่เป็นเชฟ เป็นแม่ครัว หรือคนที่รักการทำอาหารมากๆ เนี่ย ที่ต้องคลุกคลีอยู่กับของอร่อยๆ ตลอดเวลา เขามีวิธีดูแลรูปร่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบจากประสบการณ์ตรงมาเล่าให้ฟังกันครับ เอาล่ะครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะไปสำรวจกันในวันนี้ เริ่มจากปัญหาที่คนทำอาหารหลายคนต้องเจอ ไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ค้นพบแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ แล้วก็ถอดรหัสออกมาเป็นวิธีง่ายๆ แค่ สาม ขั้นตอนที่ใครๆก็ทำตามได้ พร้อมกับคลังเมนูอร่อยๆ ที่จะทำให้การลดน้ำหนักไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แล้วค่อยปิดท้ายด้วยข้อคิดสำคัญที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้ยั่งยืนครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครับ กับปัญหาของคนทำอาหาร และการต่อสู้ที่ซ่อนอยู่หลังผ้ากันเปื้อน โอ้โห นี่คือคำสารภาพจากใจของคุณชิ้ง เจ้าของเรื่องราวในวันนี้นะครับ เธอบอกว่า ความจริงไม่อยากจะบอกเลยว่า ชิ้งเคยหนักกว่านี้เป็น สิบ โลเลยค่ะ พยายามลดน้ำหนักอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ เพราะถอดใจไปก่อนทุกครั้ง เป็นความรู้สึกที่ อืม เชื่อว่าหลายคนที่เคยพยายามลดน้ำหนักน่าจะเข้าใจดีเลยใช่ไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนะครับ ลองดูข้อมูลตรงนี้ คุณชิ้งสูง ร้อยห้าสิบเจ็ด เซน แต่น้ำหนักเคยพุ่งไปแตะที่ ห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งสำหรับโครงร่างของเธอแล้วเนี่ย มันทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจเลย โดยเฉพาะเวลาที่แก้มออกจนไม่อยากจะส่องกระจกเลยทีเดียวครับ เส้นทางของเธอบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมาก ลองผิดลองถูกมานับไม่ถ้วน ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่เคยลองพึ่งยาลดความอ้วน ซึ่งก็ผอมลงจริงครับ แต่ต้องแลกมากับผลข้างเคียงที่ค่อนข้างทรมาน พอหยุดยาไปก็พยายามคุมน้ำหนักมาตลอด แต่พอต้องมาเป็นแม่ครัวเต็มตัวเท่านั้นล่ะครับ ปัญหาน้ำหนักตัวก็กลับมาอีกครั้ง เอาละครับ เราไปดูกันต่อในส่วนที่ สอง กับการค้นพบโดยบังเอิญ ที่มาจากบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันมื้อเดียว ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ คือก่อนที่จะเจอทางสว่างเนี่ยนะครับ คุณชิ้งก็เคยลองวิธีที่หลายคนน่าจะเคยทำกัน ก็คือการกัดฟัน กินให้น้อยลงในทุกๆมื้อ แต่ผลลัพธ์ที่ได้อะหรอครับ ก็คือความรู้สึกโหย แล้วก็ทรมานตลอดทั้งวันเลย เหมือนร่างกายมันจะประท้วงตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นวิธีที่ทำได้ไม่นานหรอกครับ แล้วแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงแบบไม่ทันตั้งตัวครับ คือมีอยู่วันหนึ่งคุณชิงไปทานบุฟเฟ่ต์มื้อเที่ยง แบบจัดหนักจัดเต็มมาก จนอิ่มแบบทานมื้อเย็นไม่ไหว แต่เธอกลับพบเรื่องน่าประหลาดใจในเช้าวันรุ่งขึ้น น้ำหนักลดลงไปเกือบกิโล นี่แหละครับ คือวินาทีที่เธอค้นพบความจริงที่ว่า มันคือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ ที่แท้เพียงแค่งดข้าวเย็น แต่ไปทานมื้อเช้าและกลางวันหนักๆแทน ซึ่งหลักการที่คุณชิงไปเจอโดยบังเอิญเนี่ยนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกด้วยนะ ว่า time restricted eating หรือการจำกัดช่วงเวลาทานอาหารนั่นเองครับ คือแนวคิดมันง่ายมากเลย แทนที่จะอดอาหาร เราแค่รวบมื้ออาหารทั้งหมดมาอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ ของวัน แล้วก็ปล่อยให้ร่างกายได้พักจากการย่อยเป็นเวลายาวนานขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนนั่นเองครับ และจากการค้นพบที่น่าทึ่งนั้น ก็ถูกกลั่นกรองออกมา เป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรลับของเรื่องนี้เลยครับ กับวิธีการ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะเปลี่ยนการค้นพบนี้ให้กลายเป็นกิจวัตรที่ทำได้จริงทุกวัน สรุปง่ายๆ เป็นเคล็ดลับ สาม ขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง. มื้อแรกของวันประมาณ สิบ โมงเช้าให้จัดเต็มไปเลย อยากทานอะไรทานได้เลยครับ สอง. มื้อถัดไปประมาณบ่ายโมงครึ่ง ให้เบาลงมาหน่อย เน้นเมนูที่ไม่หนักท้องมาก และ สาม. นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลย คืองดอาหารทุกอย่างหลังบ่ายสามโมงครับ ซึ่งในช่วงแรกถ้าหิวจริง ๆ อาจจะอนุโลมเป็นของว่างเล็กๆ น้อยๆ ได้ แต่เป้าหมายหลักก็คือการงดให้ได้นั่นเองครับ พอเห็นภาพเปรียบเทียบแบบนี้แล้วชัดเลยใช่ไหมครับ วิธีเก่าคือการทานน้อยๆ หลาย ๆ มื้อ มันทำให้หิวโหยตลอดทั้งวันเลย แต่กับวิธีใหม่คือการทานสองมื้อให้อิ่มไปเลยในช่วงต้นของวัน มันทำให้เรารู้สึกอิ่มแล้วก็สบายท้องช่วงเย็น ไม่ต้องมานั่งทรมานอีกต่อไป และผลลัพธ์จากการทำตามวิธีนี้อย่างสม่ำเสมอก็คือ น้ำหนักของคุณชิงลดลงมาเหลือเพียง สี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นครับ จากที่เคยหนัก ห้าสิบ แล้วก็ล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน นี่คือตัวเลขที่พิสูจน์แล้วว่าเธอมาถูกทาง และแน่นอนว่ามาทำให้เธอกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะครับ พอเรามีวิธีทำแล้ว ต่อไปก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีด้วยใช่ไหมครับ เพราะการลดน้ำหนักจะสำเร็จได้ ต้องไม่รู้สึกเบื่อหรือว่าทรมาน นี่คือส่วนที่ สี่ ครับ คลังอาวุธ สิบหก เมนูอาหารไทยแคลอรี่ต่ำที่จะทำให้ทุกวันเป็นวันที่อร่อยได้ เพราะหัวใจสำคัญของการลดน้ำหนักให้สำเร็จได้ในระยะยาวก็คือความยั่งยืนนี่แหละครับ การมีเมนูที่หลากหลายเลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก มาดูกันดีกว่าว่า สิบหก เมนูที่คุณชิงแนะนำมีอะไรบ้าง เพื่อให้การคุมอาหารเป็นเรื่องที่น่าสนุกขึ้น เริ่มกันที่หมวดซุปกับแกงร้อนๆก่อนเลย มีทั้ง แกงจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ แกงไตปลา แกงเลียงกุ้งสด แกงเหลืองปลาแซลมอน แล้วก็ต้มยำกุ้งครับ โอ้โห แค่ฟังชื่อก็น้ำลายสอแล้วนะครับเนี่ย ต่อกันด้วยหมวดยำรสแซ่บเลย ซึ่งเหมาะมากๆที่จะเป็นมื้อที่สองที่เบาลงมาหน่อย มีตั้งแต่ยำกระเจี๊ยบเขียว ยำก้านคะน้า ยำมะเขือยาว ยำหอยแครง ไปจนถึงเมนูฟิวชั่นอย่างลาบแซลมอนซาชิมิเลยครับ และกลุ่มสุดท้ายครับเป็นเมนูผัดแล้วก็เครื่องเคียงเบาๆ มีทั้งต้นอ่อนทานตะวันผัด เห็ดหอมสดผัด ไข่ตุ๋น เต้าหู้เย็นราดโชยุ แล้วก็เมนูอมตะอย่างน้ำพริกกะปิปลาทูผักสดครับ จะเห็นเลยว่าทุกเมนูเป็นอาหารไทยที่อร่อย แล้วก็หาทานได้ไม่ยากเลย เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ มาดูข้อคิดสำคัญจากเรื่องราวทั้งหมดนี้กันดีกว่า เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันคงอยู่กับเราไปได้อย่างยั่งยืน และนี่คือข้อความให้กำลังใจที่ผมว่าส่งพลังมากๆที่คุณชิ้งฝากถึงทุกคนครับ ถ้าชิ้งทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้ค่ะ สู้ๆ ทุกการเปลี่ยนแปลงยากเฉพาะช่วงเริ่มต้นค่ะ เป็นการย้ำเตือนว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นนี่แหละครับ แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว และนี่คือบทสรุปที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ เคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องอดนะครับ แต่อยู่ที่เวลาต่างหาก การเปลี่ยนแค่เวลาที่เรากิน โดยที่ไม่ต้องอดอาหารที่ชอบเลยแม้แต่น้อย ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ และสุดท้ายนี้ครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันเนี่ย จะสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเองได้อย่างไรบ้าง ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักนะครับ แต่รวมถึงเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตด้วยครับ